สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องของเอ่อชาวไร่อ้อยนะคะเกษตรกรนะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ ที่มีการดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะฤดูการผลิตก็คือปี หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด นะคะ ผ่านมาตรการสร้างแรงจูงใจกรอบวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธกสค่ะ แล้วก็พิจารณาทางเลือกการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้าถึงบริการของภาครัฐค่ะ และที่สำคัญค่ะก็มีการมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ต้องจัดทำในเรื่องของแผนดำเนินงานสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย สามารถเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวนะคะ อ้อยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเผาอีกต่อไปค่ะ เพื่อจะได้เป็นการที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภาระต่องบประมาณของภาครัฐค่ะ